สวัสดีค่ะ ศูนย์ประสานงานวิชาการขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อะไรเหรอคะพี่อ้น
สายหลุดอ่ะ
อืม เอยพี่อ้น วันนี้เนี่ยแอคเขาจัดโครงการติวเข้ม PAT 2เต็ม100%ไม่ใช่เหรอคะที่มอภาคอ่ะ
โอ้ย ลืมอ่ะ กี่โมงแล้ว ไปทันไหมอ่ะ
ไม่รู้สิพี่อ้น
อุ้ย thank you ฝากเก็บด้วยนะ
ค่ะ
โอเคนะ ไปแล้วนะ
ค่ะ
มาถึงแล้วค่ะสำหรับงานติวเข้มพิชิต PAT 2เต็ม 100% ณ หอประชุมม.ภาคจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะหูยนึกว่าจะมาไม่ทันซะละ
ทำอย่างไร คนที่มีมาก
สำหรับน้องๆนะคะที่ต้องการเรียนพยาบาล เทคนิคการแพทย์เภสัชสาธารศึกษาศาสตร์ แล้วก็เกษตรนะคะ ก็ต้องมาติวโครงการนี้เลยนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่มานะคะ รับรองว่าจะได้เจอกับทีมอาจารย์มือเซียนนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสำหรับอาจารย์ 3 ท่านนะคะ ก็จะมีครูหนองสอนวิชาเคมีครูตัวสอนวิชาชีวะ แล้วก็ครูมิกสอนวิชาฟิสิกส์นั่นเองค่ะ
ศัพท์ยืดหยุ่นใช้สูตรว่า1/2อะไรจ๊ะ
จุดหมายเดียวกัน จะไกลแสนไกลแค่ไหน
พี่ทีมงานเป็นกันเองมาก
ที่เริ่มรู้จัก DX นะครับ ก็รู้จักจากเพื่อนครับ ตอนแรกเพื่อนก็ชวนมาติวครับ ก็เลยลองเข้ามาดูในเว็บไซต์ของ DX ดูครับ ครับ พอได้มาติวของ DX นะครับ รู้สึกเกิดความมั่นใจในการเรียนครับ รู้ แนวทางของข้อสอบมากขึ้นครับ แล้ว อาจารย์ก็สอนวิธีง่าย ๆ ครับ ตลกตลกสบายๆครับ ไม่เครียดมากครับ
ที่รู้จัก DX ได้ก็เพราะว่าเพื่อนจากนาลีแนะนำมานะคะ แนะนำว่าอันนี้เขาติวดีนะเกี่ยวกับมขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเยอะค่ะ ก็เลยลองมาติวครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ถ้าพูดถึงสถาบัน DX นะคะ สถาบัน DX เป็นสถาบันที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ เพราะมีผลงานการันตีมากมายนะคะ เด็กๆสามารถสอบติดโควต้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มากที่สุดในภาคอีสานค่ะ
DX คือสถาบันกวดวิชาอันดับหนึ่งนะคะ ที่ให้มากกว่าวิชาแล้วก็ความรู้
และตอนนี้ค่ะพี่อ้นก็ได้อยู่กับพี่ดุยดุยนะคะหนึ่งในผู้รับผิดชอบโครงการ ติวเข้มพิชิต PAT 2เนาะถามพี่ดุยนิดนึงว่าวันนี้นะคะ งานจัดขึ้นพี่ดุยคิดว่ามีประโยชน์ยังไงกับน้องที่มาร่วมโครงการคะ
ก็สำหรับประโยชน์ที่น้องๆมาร่วมโครงการติวเข้มพิชิต PAT 2เต็ม 100%กับสถาบัน DIAC นะคะ แน่นอนว่าในการติวครั้งนี้เราติว 3 วิชา ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นหลักที่น้องจะต้องเอาไปใช้สอบใน PAT 2อยู่แล้ว เทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์มอบให้นะคะ กลวิธีต่างๆ วิธีการแก้โจทย์ PAT 2ต่างๆนะคะ เชื่อว่าตรงนี้น้องๆสามารถนำไปปรับใช้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะได้รับกระแสตอบรับดีมากๆจากน้องๆ
ค่ะ
เห็นว่ามีน้องเกือบ 1,600 ชีวิตที่มาร่วมโครงการนี้พี่ดุยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในนามผู้รับผิดชอบโครงการติวเข้มพิชิต PAT 2เต็ม 100% นี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะกว่า 1,600 ชีวิตเลยนะคะที่มาร่วมติวโครงการนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยเพราะว่าน้องๆสามารถนำตรงนี้ไปใช้ได้ในการสอบนะคะสำหรับน้องคนไหนที่พลาดโอกาสตรงนี้คือบอกว่าน่าเสียดายมากจริงๆเพราะว่าด้วยขนาดของสถานที่นะคะจำนวนที่นั่งที่มันเต็มก่อนนะคะก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะเชื่อว่าโอกาสหน้าเราคงได้มาเจอกันอย่างแน่นอนนะคะขอฝากสักนิดนึงว่ายังเหลืออีกโครงการหลายๆโครงการกับสถาบัน DIAC นะคะว่าจะเป็นโครงการเจาะกึ๋นหรือว่าโครงการPAT 5นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าโครงการตรงนี้ไม่อยากให้มันเต็มไม่อยากให้ทุกคนเสียโอกาสเหมือนกับโครงการ GAT หรือว่าโครงการ PAT 2ตรงนี้เพราะว่ามันเต็มก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วฝากตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่ให้การตอบรับกับ PAT 2
อย่างที่พี่ดุยบอกไปนะคะ โครงการดีๆ จากทางสถาบัน DIAC ไม่ได้มีเพียงแค่นี้แน่นอนนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีก 3 โครงการบิ๊กไม่ว่าจะเป็นโครงการเจาะกึนนะคะ ข้อสอบโควต้ามข57 ที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ในวันที่ 24 แล้วก็วันที่ 25 สิงหาคมนะคะณศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกในรั้วของมขอนแก่นเรานี่เองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโครงการค่ะ ติวเข้มพิชิต PAT 5นะคะ ซึ่งโครงการนี้เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเป็นคุณครูนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้เลย และโครงการสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือคอตุลานะคะ ทั้ง 3 โครงการนี้ค่ะ น้องๆ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ทาง www.theactkk.net นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของพี่อ้นแล้วนะคะ แต่ก่อนจากกันนะคะ ฝากถึงน้องๆนิดนึงว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ฝันในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ DIAC พร้อมแล้วที่จะร่วมสานฝันไปกับน้องๆนะคะ วันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ แต่ก่อนจากกันค่ะมีภาพบรรยากาศงานมาให้ดูด้วยสำหรับวันนี้พี่อ้นไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ทุกคนพร้อมยอมเหนื่อยเพื่อวันยิ่งใหญ่
ฝันรวมกันสู่โลกเดียวกัน
ก้าวเข้าสู่ รั้วมหาวิทยาลัยที่สง่าที่หนูคาดหวัง
แล้วมันใหญ่ มาก เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราผูกพันเป็นประสบการณ์ที่มีพลังยิ่งใหญ่ออกมาออกมาเปลี่ยนแปลงให้โลกเปลี่ยนไปมารวมพลังและเชื่อในสิ่งที่ฝัน
จุดหมายเดียวกัน มาทำให้เป็นอย่างฝัน ต้องพร้อมยอมเหนื่อยไป ด้วยกัน
นี่นะคะมือสามครั้งค่ะ มือขวาและดีมือสามครั้งค่ะ เดียค่ะ